โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการค้นหาเสียง นะครับใน YouTube นะครับปกติเวลาค้นหาอะไรต่างๆ นะครับใน YouTube เราจะ พิมพ์ใช่ไหมครับพิมพ์ในช่องค้นหา นะครับแต่ในที่นี้จะลองค้นหาด้วยเสียงดู นะครับมันจะมีปุ่มตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยค้นหาด้วยเสียงตรงนี้นะครับ อ่าก็ลองคลิกนะครับเสร็จแล้วนะครับถ้าใครใช้โน้ตบุ๊กหรือใช้อะไรเนี่ยมันจะให้เราอนุญาตก่อนนะครับใช้ไมโครโฟน นะครับก็กดอนุญาตนะครับ อ่าเสร็จแล้วมันกำลังฟังนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังค้นหาเนี่ยเราใช้ คำว่าอะไร เห็นไหมครับมันจะพูดตาม เดี๋ยวลองค้นหาใหม่นะครับเมื่อกี้ผมอธิบายไปมันก็เลย พูดตามผมอธิบาย นะครับสมมติว่าผมค้นหาคำว่าปลา อาจจะเป็นว่า ปลาดีกว่าเนาะก็ลองกดค้นหาดูครับ การเลี้ยงปลาดุก นะเห็นไหมครับมันก็จะ ขึ้น YouTube ต่างๆช่องต่างๆที่มีการเลี้ยงปลาดุกขึ้นมาให้ดู นะครับ สมมติว่าผมจะลองค้นหา ของดู Poengmang.fc อ๋อไม่ขึ้น อ่าอีกรอบครับ Poengmang Sura อ่า ดูว่าขึ้นอะไรมานะครับอ่ามันก็มาตามที่ ที่เราค้นหา นะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเวลาเราลงคลิปอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องใส่พวก เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับช่องเราเกี่ยวเกี่ยวกับชื่อคลิปนะเวลาค้นหาระบบมันก็จะ เลือกคำนะที่ตรงตรงกับ กับที่เราค้นนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆในการที่จะค้นหาด้วยเสียงนะครับ อ่าค้นหาด้วยเสียงมันก็จะรวดเร็ว นะรวดเร็ว โควิด อ่ามันก็จะขึ้น ตามนี้นะครับก็ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับเทคนิคการค้นหาด้วยเสียงแต่จริงๆมันมีมานานแล้วนะครับ บางคนอาจจะไม่ค่อยสะดวกใช้ แต่สะดวกใช้ในการพิมพ์มากกว่าก็ลองใช้วิธีการค้นหาด้วยเสียงดู นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ